มาถึงเมืองที่พักแล้วนะคะ จะพักเมืองนี้โอตะ มีแต่ภูเขาล้อมรอบเลย สวยสวยเมืองนี้ก็สวยอีกละ นี่ รถกำลังจะเลี้ยวเข้าโรงแรม เมื่อกี้ลงเขามา ขึ้นเขาสูงสูงเขาตรงนู้นนะ ข้างหลังที่เห็นนั่นนะคะ ลงเขาลงเขาลงเขามาตลอดเลย เมืองนี้ก็สวยงาม โอ้เป็นเมืองใหญ่อยู่นะมีทางรถไฟ ถึงแล้ว โรงแรมอยู่หลังภู ภูเขาอยู่ข้างหลังนี้โอตะ ชื่อโรงแรม จะรีวิวเมืองให้ดูนะคะ เมืองโอตตานะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าโรงแรมค่ะ 3 ทุ่ม จะครึ่งแล้วแดดยังออกอยู่เลยค่ะ เมืองนี้ก็สวยสวย เดี๋ยวจะเดินไปดู แม่น้ำตรงนั้นนะคะ แม่น้ำเป็นสีเขียวมองเห็น มันสวยมากมากเลยค่ะ ผู้คนยังอยู่ข้างนอกกันอยู่เลย เห็นไหมคะ เห็นแดดออกไหม ป๊าดพี่น้อง ดูน้ำของเขา เป็นสีเขียวเลย ไม่ไกลจากโรงแรมนะคะ ที่เห็นตรงหน้าต่างโรงแรม อันนั้นสะพาน เป็นแบบนี้ตลอดจากเหนือ ไหลลงไปสู่ทะเลเลย ตลอดสองข้างทาง เดินทาง4-5 วันเป็นแบบนี้ตลอดมีเป็นอย่างนี้เนี่ยมันไหลตลอดเวลา อยู่ตรงนู้น ตรงนู้นน่ะสวยมากๆเลยนะ นี่โรงแรมเราอยู่ทางขวามือนี่ ดูบ้านคนสูงปานไหนก็สร้างแล้วมีอีกหลังหนึ่งที่อยู่บนปลายเดินได้นั่นน่ะ บ้านคนละนะ เงียบหลาย เขาบอกว่าน้ำมันเป็นสีนี้เพราะว่า มันหนาวน้ำมันเย็น8 องศาเขาบอก แถวนี้มีแต่หมู่บ้านที่เป็นแบบว่าคล้ายๆรีสอร์ทไหม สร้างอยู่บนเขา เขาทาสีดำเพราะว่า หิมะมันจะยาวนานกว่าปกติ เขาก็เลยทาเป็นสีดำ เพื่อว่าบ่ให้มันนั่น เป็นขี้ตะลึนที่บ้านเราเอิ้นขี้ไคล โอ้ยสะออนพี่น้องเอ้ย อยากอยู่อย่างนี้เด้เบิ่งดูเนี่ย ภูเขานี่โรงแรมเราอยู่ตรงนี้ เป็นภูเขาล้อมรอบเลยเนี่ย ขับมา 265 กิโลจากนู่นมานี่ เป็นป่าป่าป่ามาทั้งหมดมาเจอตรงนี้เป็นหมู่บ้าน